สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งนึงครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาดูกิจกรรมครับก็เป็นกิจกรรมในส่วนของครึ่งราคานะครับเดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้แล้วก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือในส่วนของ อาหารสัตว์เลี้ยงฟรีนะครับผม Shimmering Golden Leaf นะสัตว์เลี้ยงที่เป็นช้างเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าช่องทางได้มามีช่องทางไหนบ้างนะครับแล้วก็กิจกรรมที่ว่าครับผมมีกิจกรรมอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็เราเริ่มกันที่อันนี้ผมเข้า ID ตัวเก่าผมเนาะ โอเค ก็ให้ทุกคนออกมาก่อนนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ผู้ช่วยนะครับ แล้วก็ไปที่กิจกรรมบอร์ดนะฮะ ปกติแล้วนะครับเราสำเร็จ quest บอร์ดนะก็จะได้ item ตามที่เขาเขียนไว้นะแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับมันจะแถมในส่วนของ Shimmering Golden Leaf ให้เราด้วยนะ
今日はどこへ 冒 険に出かけますか？
1กิจกรรมกระดานบอร์ดนะครับ
はい、
ก็จะได้ 1ใบนะครับ
ミッション契約成功。
เดี๋ยวดูผมกดดูนี่ครับใบไม้สีทองเรืองแสงนะ1ชิ้นนะครับทำ 3กิจกรรมนะครับ
はい、ミッション契約成功。
3 quest ก็ได้3อันนะครับฟรีๆเลยครับวันละ3อันนะครับ
はい、
ก็ไปทำไปรับกันได้นะสำหรับ
ミッション契約成功。
ในส่วนของกิจกรรมแรกนะรับอาหารสัตว์เลี้ยงฟรีนะครับ ต่อมาผมก็เป็นอันที่2ครับ เดี๋ยวผมให้อาหารก่อนแล้วกัน ไอตัวนี้ผมยังไม่เป็นช้างตัวใหญ่เลยครับยังไม่เลเวล10เลยนะฮะหัวใจนะครับ ตอนนี้อยู่ที่9นะ ก็ทุกๆคนคงขี่ช้างกันเรียบร้อยแล้วนะ แต่นี้ตัว ID เก่าผมยังไม่ได้ขี่เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จบไปนะครับอันที่2ครับก็คือในส่วนของร้านค้าอีเวนต์ครับ ลดครึ่งราคานะครับสินค้าอีเวนต์ตรงนี้เลยนะครับตรงใกล้ๆตู้กดกาชาปองครับนี่ครับ เข้ามาด้านในนะครับนี่ครับราคาเหลือ 50% ทุกอย่างเลยนะครับก็คนละครึ่งแล้วกันนะ นี่ครับหลักๆก็ ผมก็จะมาซื้อโมล่าคอยแหละเอาไว้ตีออฟแมวเนาะ ถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมาก็จะมีพวกโซ่ด้วยนะครับแล้วก็มีผลไม้ที่เอาไว้ re level ของท่าโจมตีของสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็ จะมีในส่วนของ เลเวล random กับเลเวล5นะก็เลือกเอาแล้วก็ที่ใช้กันหลักก็จะมีในส่วนของขวดเนี่ย ที่เอาไว้ผสมสีขาวสีดำเนาะส่วนผสมนะครับ แล้วก็จะมีพวกเอ็มโพเรียมนะครับมีไม้ re skill นะครับข้างล่างก็เหลือ 250,000 นะ แล้วก็มีในส่วนของ re status ด้วยนะ แล้วก็พวกแผ่นเสียงนะประมาณนี้ หลักๆผมก็จะมาซื้อมะละคอยเอาไปเตียวแมวมากกว่าเนาะ โอเคสำหรับใครที่มาซื้อของร้านนี้บ่อยๆก็ตอนนี้มาเลยครับลดราคาเนาะครึ่งเดียวนะครับคนละครึ่งเนาะ โอเคต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เติมเงินนะครับสำหรับสายเติมที่ใช้เหรียญแมวสีทองนะครับก็เข้ามาที่เติมเงินนะครับผม ตอนนี้ก็มีในส่วนของกล่องมาใหม่นะก็ไปเลือกดูกันได้นะ แต่ว่าที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นอยู่ใน หัวข้อ growth นะครับผม ก็อันที่2ที่เป็นแดงๆอ่ะที่มันมาใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่เสีย เหรียญแมวนะครับ เป็นแพ็กเกจนะ ต่อมาครับเลื่อนมาเรื่อยอันนี้จะเป็นเสียเงินละ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ตรงนี้ดีกว่านะครับที่ตรงกลางนะโค้ดนะครับ นี่ครับ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงกลางเนี่ยตรงโค้ดนี่ครับสังเกตได้ว่าราคาจะเหลือครึ่งเดียวเนาะเหรียญแมวนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ Big Cash Voucher ครับใช้เหรียญแมวเดียวนะได้30ใบกล่องการ์ด3เหรียญนะครับเหลือครึ่งเดียวเนาะขวดจ็อบ5เหรียญผลสวรรค์7เหรียญ รูนนะครับ7เหรียญนะครับผม นี่ครับ เครื่องอะไรวะวายาออฟแมวอีก64เหรียญนะครับนี่ครับ รวมไปถึงนี่ครับ Novice Goldsmith Case ด้วยครับเหลือครึ่งราคา164เหรียญแมวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะเหลือครึ่งเดียวเองนะครับผมรูนดาวอีก12นะฮะแต่ที่แนะนำครับให้มาดูในส่วนของถ้าใคร สายสุ่มนะก็มาดูในส่วน Big Cash Voucher ได้นะ เหรียญแมวเดียวเองได้ตั้ง30นะครับเหรียญแมวสุ่ม1ครั้งเนาะก็ถือว่าคุ้มกว่านะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ